แล้ว แก่นแท้หรือแก่นของพรหมปัญโญหรือศาสตร์ของหลวงปู่นะครับมันอยู่ตรงไหนอยู่ที่อะไรนะครับหลวงตา
โอ้ โหถามดีมากตุ สวดจนรู้ว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาทำไมนะ เอาไงกับชีวิตนั่นแหละ เพราะในอดีตนะ รู้แน่นอนเลย เพราะเราบันทึกไว้ใช่ไหมเราสวดไปเรื่อยๆมันเบาไปเรื่อยๆมันไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอก
อืม
ปัจจุบันเนี่ยมาจากไหนและปัจจุบันจะไปไหนรู้ แก่นแท้จริงๆก็รู้
ครับ
ว่าจะเกิดไม่เกิด ถ้าจะเกิดจะสร้างอะไรจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์ ทำอะไรให้เป็นประโยชน์ได้มากที่สุด
ครับ
พรหมปัญโญคือผู้ที่ เป็นนักธุรกิจบุญ
อืม
เก็บทุกอย่างที่เป็นบุญ
ครับ เหมือนเวลาว่าเราสวดไปแล้วเราก็คุยกับตัวเองว่าเราเกิดมาทำไมเราทำอะไรดีในชาตินี้
ใช่ ถูก ตายแล้วจะเกิดดีไหมหรือจะตายแล้วไม่เกิดดี หรือจะไปอยู่พรหมดีไหมหรือจะเกิดเลยไหมหรือจะไม่เกิดไหม
อืม
หรือเคยปรารถนาอะไร
ครับ
มันก็จะมีความรู้สึกหรอก
การคุยแบบนี้คือการพิจารณาเหรอครับหลวงตา
ใช่
เพราะหลายคนไม่เข้าใจคำว่าพิจารณา
ตอนสวดเนี่ยพิจารณาได้แผ่ได้ คุยกับท่านได้
ครับ
ได้ทุกอย่างตอนสวดนี่แหละสวดพร้อมกันนี่แหละ
อืม แล้วคำตอบที่มันมาล่ะครับหลวงตา
ความรู้สึกไงทุก เอาง่ายๆเดี๋ยววันนี้เอา เนี่ยสวดเนี่ย 3-4 ทุ่มเนี่ยสวดดึกๆกันแล้วกัน กำหนดไปที่คนรู้จักเราอะใครก็ได้ นะกำหนดไปเลยนะ มันฝันแน่นอนพรุ่งนี้ เตรียมรับโทรศัพท์ได้เมื่อคืนฝันเห็นตุ๊นะฮะ เสร็จ นี่คือพิสูจน์ได้แล้ว อนาคตก็คือ สวดไปด้วยพรุ่งนี้อย่าลืมพิซซ่านะจ๊ะอะไรประมาณนี้ ถ้าโผล่มาตอนเช้าก็ใช่ละ แน่นอน นี่คือพิสูจน์นะ ง่ายไม่ยากหรอกขอให้สวดกันแล้วกัน เดี๋ยวจะบอกวิธีการให้เยอะเลย ปัญหาว่า คุณจะสวดไหมล่ะ ตอนเวลาได้ยิ่งดีเลย เขาให้กินนอนสวดมนต์ก็ไม่ทำอะไร ใช่ไหม ก็ไม่ยากบันทึกไง บันทึกตลอด มันต้องเข้าใจเรื่องจักรพรรดินะโอ้ไม่เข้าใจจักรพรรดิก็แย่แล้วล่ะ <laughs> บุญจะเรียกอิทธิฤทธิ์สุดๆเลยฮะ
ครับ
สุดๆแล้ว โชคดีนะหลวงตาไม่เรียนต่อ สมัยที่อยู่ถ้ำนะ ไม่เรียนต่อเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะต้องมาเทพระมั่ง <laughs> ลอยประคำมั่ง เมื่อก่อนก็เลี่ยมพระด้วยนะ ประมาณนี้แหละ ออกไปข้างนอกไปแผ่เมตตามั่งไปตั้งกองบุญอะไรเยอะแยะไปหมดเลยไม่ได้อยู่แบบเงียบๆไม่ได้อยู่แบบฝึกให้มันถึงที่ ถึงที่ประยำนาจจริงๆนะ มันได้แค่ไม่ถึงครึ่งหนึ่งอะ ขนาดครึ่งหนึ่งเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาตุ นึกปั๊บคนเห็นเลยนะ คนเดินมานะสมมติคนเดินมา กับร้านกาแฟเนี่ย
ครับ
หลวงตานั่งอยู่เนี่ยนึกปั๊บนี่เขาเห็นหลวงตาคุยกับยืนคุยกับเขาเลยอะ ไม่ได้ฝึกต่อ ตอนนี้เสื่อมไปแล้ว <laughs> นึกก็ไม่เห็นแล้ว เพราะสมัยคนไปที่ถ้ำเนี่ยหลวงตาทดลองประจำแหละ ก่อนนั้นมันเป็นป่าไม่มีใคร
เพราะช่วงที่หลวงตาฝึกเข้มข้นหรือฝึกจริงๆจังๆคือหลวงตาก็อยู่รูปเดียวฝึกคนเดียว
คนเดียว มีพระผ่านไปผ่านมาเป็นบางครั้ง
อืม
ส่วนใหญ่เป็นพระธุดงค์
ครับ
ท่านก็ไม่ยุ่งกับเรา
ตอนนั้นหลวงตาก็สวดมนต์อย่างเดียว
นอน
ที่หลวงตานอนในโรงนั่นแหละครับ
นอนกินนอนสวดลงที่หลัง
โรงนั้นทีหลัง
ตอนอยู่ที่ถ้ำกินนอน สวดมนต์อย่างเดียว ส่วนใหญ่นอน
ครับ อ๋อที่หลวงตาทำหลวงตาเลยเอามาเป็นข้อวัด
มันเย็น ใช่ เวลาใครขึ้นมาได้ยินเสียงคนมาที่ถ้ำเราก็เข้าไปในกดนอนนะ
ครับ
ถ้ามันไม่ไปเราก็ทำท่าโกง เดี๋ยวมันก็ไปแล้วฮะ ไปแล้วมันอยากมาคุยขอนู่นขอนี่เรา ไม่มีให้มันเนี่ย มันต้องไปบอกลูกพี่มันนะ อ้าวก็มันทำงานที่ไหนไปขอมันเนี่ย มันจะมาขอกับเราไงเราไม่มีให้มันไง แล้วก็แกล้งหลับไป <laughs> ใช่ไหม
หลวงตาครับเป็นคนขี้โมโหเนี่ยครับสวดกี่ปีถึงจะเบาถึงจะหายไปไงครับ
โอ้ ขี้โมโหนี่นะ ไม่ใช่ฝึกง่ายๆนะสุ ครั้งเดียวจะโมโหแล้วมันโมโหตลอดเป็นไปไม่ได้หรอก
อืม
มันต้องเจอเหตุการณ์ในชีวิตประจำแล้วก็โมโหประจำ
ครับ
จนมันชินน่ะ
คือนิดๆหน่อยๆไม่ได้ดั่งใจนี่ก็อารมณ์มาเลยใช่ครับ
โมโหแล้วอารมณ์โมโหแล้วนะฝึกมานานแล้วบางคน หลายปี
อืม
บางคนตั้งแต่ชาติที่แล้วนู่น
ครับ
มา มันก็จะออกจากคลื่นพวกนี้ได้ก็โอ้โหต้องห่างจากมันบ่อยๆกันแล้วกัน
จิตตอนเราที่มันโมโหนี่มันเป็นภูมิไหนครับหลวงตา
ยักษ์ดิ เป็นพวกยักษ์
อืม
หน้ายักษ์ใช่ไหม หน้ายักษ์หน้า
ไม่น่ารัก
ยักมากยักมากไม่ได้นะ โดนกระทืบมา
อ๋ออันนั้นไฮโลครับ
เวลายักไปยักมาไม่รู้ใครยักใครไง รู้จักไหม คำว่ายักไม่รู้
ครับอันนั้นไฮโลครับ
นั่นแหละยักไปยักมาได้รอ
แล้วการที่เราจะเปลี่ยนตัวเองครับหลวงตาให้จากหน้ายักษ์เป็นหน้ารักเนี่ยครับ
มันต้องค่อยๆนะฮะ ท่านว่าสวดมนต์เนี่ยในศาสตร์ท่านเนี่ยนะ เน้นพรหมวิหารเป็นหลักนะฮะ เปลี่ยนหน้าตา ตอนนี้หลวงตาให้คนสวดออกเสียงนะ ออกเสียงแบบพอดี ให้เข้ากับเสียงเทปนะ ใช้เวลา ไม่นานบางคนไม่กี่ปีเสียงเนี่ยจะเซ็กซี่ เสียงจะเป็นเสียงเวลาพูดจะเป็นที่รักของคนฟัง
ครับ
จริงๆเรื่องจริงนะเนี่ย เพิ่งคิดออก ในการออกเสียง ออกเสียงนี่แหละ มันจะไปปรับธาตุ เต็มๆไม่ใช่นึก
ครับ อืม
มัน ปรับธาตุเต็มๆเพราะนึกเนี่ยมันได้ครึ่งเดียว
อืม
เพราะทั้งเสียงด้วยเนี่ยมันก็ไปหมด
ครับ อ๋อเพราะเสียงมันมีการสั่นสะเทือน
ถูกถูก
ของพลังงาน
ถูกฮะ มันไปโลกธาตุเลยฮะ
ครับ
เสียงสวดสบายๆเลย เข้าไปในคลื่นของเสียงที่เราสวดพร้อมกัน แล้วมันจะเพลิน
อืม
ในอนาคตเสียงคนที่เราสวดเนี่ย เราจะไปนำเสียงคนที่สวดพร้อมกันทั่วโลกเนี่ย
ครับ
ดึงมาที่เราได้ เข้าใจไหม และเอามาเป็นประโยชน์ได้ ไม่ใช่เสียงจากมนุษย์อย่างเดียว จากวิญญาณด้วย จากพวกเทวดาพวกพรหมด้วย เนี่ยมันมีเวอร์ชั่นใหม่ขึ้นมาแล้ว ถ้าใครเข้าใจ ใช้เวลาไม่นาน เสียงเนี่ย ก็จะรู้แล้ว มันจะเปลี่ยน
ครับ
แล้วมันจะมีความรู้สึก ดีแล้วมันจะมีความรู้สึกในอดีตว่า มีคนหลายคนที่ติดเสียงเรา ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้
ครับ
กระวนกระวาย ประมาณนั่นแหละ
อืม
โต บอกตู้คนเดียวนะเนี่ยคนอื่นเขาไม่ได้ยิน ถ้าทำได้ก็ยิ่งแก่ เสียงยิ่งเพราะ
อืม
หน้าก็เปลี่ยน
ครับ
โอ้เปลี่ยนหมดแล้ว
โอ้
อย่างตู้นี้ อายุกำลังดีเลย
อายุกำลังดี
สัก50นี่ดังแน่นอนแล้ว
ครับ
เริ่มแรกคือดังจากหมู่วิญญาณ
อืม
พอเริ่มหมู่วิญญาณแล้วเริ่มมาดังในโลกมนุษย์
ครับ
เพราะ วิญญาณมันไปจากมนุษย์ ใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้ววิญญาณเนี่ย มันมีญาติไหม
มี
เป็นมนุษย์
ครับ
พูดแค่นี้พอแล้ว ไม่อธิบายต่อ
ครับ อืม
นี่คือบทพิสูจน์ <laughs> ใครทำได้ โมทนาสาธุด้วย เป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิดในอนาคต ผู้ที่เห็น รูป ผู้ที่มีทุกข์เห็นรูปตู้เนี่ย ก็จะลืมความทุกข์ไป ผู้ที่มีสุขก็จะมีสุข ก็จะมา มองรูป ตัว ถ่ายแล้วก็จะแจกไป
ครับ
มองแล้วมีความสุข
อืม
หายจากโรคก็มี หายจากความทุกข์ลืมความทุกข์
ครับ
อธิษฐานในรูป ได้ในสิ่งที่ อธิษฐานด้วย
อืม
เหมือนเราอธิษฐานรูปหลวงปู่นะ
ครับ
ได้ในสิ่งที่อธิษฐานด้วย เริ่มแรกก็คือสวดมนต์ไหม
บันทึกบุญ
ง่าย แต่ยาก
แต่ยาก
ง่ายมันแต่ยากหน่อย พอยุคนี้ <laughs> วัตถุเจริญ นะ ถ้าทำได้เนี่ย เป็นแบบอย่างที่ดีมากเลยฮะ ประวัติก็จะ มีคนเขียนไว้ละ อายุ60ก็เริ่มเขาหล่อรูปละตัวไว้ละ
ครับ
หลายๆที่แล้ว ทั้งเล็กทั้งใหญ่โอ้กระจายรูปแล้วนะ
อืม
กระจายนามธรรมอีกอ่ะ มีหลวงปู่มีหลวงตา มีตุ
ครับ
สามพลังงานลองคิดดูเลย
โอ้
ใช่ไหมเพราะมันมาจากหลวงพ่อไง แล้วเรียนจากหลวงตา
ครับ
แล้วไปฝึกเอง ลองคิดดูสามอ่ะ
อืม
โหไม่ดังให้มันรู้ไปดิ ปัญหาอย่างเดียว <laughs> กูจะไหวไหม <laughs> ตอนเนี้ย <laughs> กูจะไหวไหมเนี่ยไหวไหม
อ๋อ
ไม่ไปไหนแล้วอยู่แถวๆเนี้ย
ครับ
วนเวียนวนเวียนวนเวียนแถวๆเนี้ย
อืม
สัก 4-5 ปีข้างหน้าเราจะพอรู้ไปเรื่อยๆแล้ว10 ปีนี้เริ่มละ เซ็กซี่ละเห็นรูปเห็นเสียงเนี่ยโอ้โห้
โอ
นี่ขนาดตอนนี้ยัง ไปที่ไหนบอกเฮ้ยตุที่ถามอ่ะองค์ไหน
ครับ
นะ ใช่ไหมที่ถามองค์ไหน
อ๋อเริ่มเข้าทางเราแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมีแล้ว
อย่างที่หลวงตาว่าให้เราสวดออกเสียงนะครับบางคนก็มาถึงก็สวดเลยนะครับกลัวหลวงตาไม่ได้ยินก็เลยสวดเสียงดังจนลืมฟังเสียงเทปไหมครับ
ไม่ได้ มันต้องดูคนอื่นเขามั่ง
คือกลัวหลวงตาจะไม่ได้ยิน
ไม่ใช่ดังจนเกินไป ไม่ใช่ค่อยจนไม่ได้ยินอะไรเลยนะไม่ใช่
อืม
พอดีพอดีเสียงมันพอดี
ครับ
พอดีเลย
คืออย่างมาถึงไปที่ไหนให้เราฟังเสียงเทปก่อนว่าจังหวะมันเป็นยังไง
ใช่
แล้วเราค่อยสวดเข้าไป
ใช่
อ๋อ
น้อมเข้าไปตามคลื่น
ครับ
เนี่ยวันนี้ได้ หลายอย่างนะเนี่ย
อ๋อมีช็อตเด็ด
มีเคล็ดหลายอย่าง
ครับ
ใครเอาไปใช้ก็ได้ ใครไม่เอาไปก็ไม่ได้
อนาคตจะมีคนทำได้ไหมครับหลวงตา
ได้นะตุ ได้นะ ร้อยมีสักหนึ่งอะ
ครับ
ใช่ ได้นะตุ
มันคือการต่อพลังงานไหมครับหลวงตาเหมือนว่าหลวงปู่ท่านก็ต่อพลังงานมาจากหลวงปู่ทวดไงครับ
ถูก ใช่
แล้วหลวงตาก็ต่อจากหลวงปู่อีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีคนต่อพลังงานจากหลวงตาอีกทีหนึ่ง
ใช่ มันก็ต่อกันไปเรื่อยๆแหละ มันไม่มีที่สิ้นสุดหรอก จนหมดศาสนานั่นแหละ
แต่คนที่จะต่อได้นะครับหลวงตามันต้องเป็นสายเดียวกันคือเป็นโพธิญาณถูกต้องไหมครับ
คนที่มีความศรัทธามีความเชื่อ ว่าสวดแล้วเนี่ย เอาไปเป็นประโยชน์ได้จริง
อืม
และพิสูจน์ได้จริง
ครับ เพราะอย่างถ้าคนที่ไม่ได้ปรารถนาโพธิสัตว์ไงครับหลวงตาแล้วจะมาต่อคลื่นกับหลวงปู่หรือหลวงตามันอาจจะไม่ได้เป็นเต็มร้อยอย่างนี้เหรอครับ
มันจะรู้ว่าจะเอาอะไร รู้ฮะ แต่ถ้าเขาไม่เกิดเนี่ยเขาจะไม่สนใจละ
อืม
เขาจะสวด ดูกำลังตัวเอง
ครับ
ก็จะต้องไม่เกิดละ มันรู้แล้วว่าตัวไม่เกิดมันจะเป็นต้องทำแล้ว
หลวงตาครับแล้วอย่างการวัดผลของการปฏิบัตินะครับมันวัดจากอะไรได้บ้างนะครับ
เยอะแยะไปหมดเลย ทูจะเอาไงอ่ะ ก็อย่างที่อธิบายเมื่อกี้เนี่ยสวดไปวันนี้ก็ได้เนี่ย
ครับ
สวดดึกๆนึกไปหลายๆคนหน่อย
อืม
เผื่อบางคนมันยังไม่นอน มันกำลังคิดอะไรอยู่ไม่รู้ยังไม่นอนไง
ครับ
แต่ถ้ามันนอนเนี่ยโอเค เพราะเวลามันหลับมันไม่มีทิศทางในการไปคือเจาะได้
อืม
นะมันฝันเห็นเราแน่นอน
ครับ เพราะอย่างบางคนสวดมาหลายปีแล้วก็จะมาเช็คตัวเองดูว่าเฮ้ยเรามันเก่งขึ้นหรือยังมันจะเช็คจากตรงไหน
อธิษฐานเอาดิ อธิษฐานเอาตั้งสัจจะอธิษฐานเอา
อธิษฐาน
อธิษฐานให้รู้
ครับ
ให้เห็น เนี่ย นึกเอาสิ
อืม
นึกว่าพรุ่งนี้นึกไปอนาคตไง คือเหมือนตู้เนี่ย สวดมนต์ไปเนี่ย ก่อนนึกถึงหลวงปู่นึกถึงเทพพรหมที่เกี่ยวข้องทั้งหลายนะ พรุ่งนี้อยากฉันพิซซ่าอยากฉันอะไรก็บอกเขาไป ถ้ามันมา ก็เป็นจริงอ่ะ
ครับ
แล้วก็อธิษฐานบ่อยๆอย่าเอาให้มาก เอาน้อยๆอย่างที่คนธรรมดาก็ทำให้ได้ไง ประมาณนั่นแหละ
การที่เราอธิษฐานได้นะครับหลวงตามันแสดงผลอะไร คือ
ผลที่เราฝึกเนี่ยมันได้ผลไง
กำลังของเรา
ใช่ ไม่ใช่กำลังของเรา สิ่งที่เราฝึกมันเห็นผล
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
เห็นผลเห็นผล สมัยหลวงตาฝึกอ่ะเดินไป เดินเดินไปคนเดินข้างหน้าหลวงตายังนึกเลยฮะเดินให้เขาหันหลังมา
ครับ
หันนะฮะ
อ๋อ
เนี่ยใช้หลวงพ่อใช้ใจสนนาคมเนี่ยอยากรู้เขาหน้าตาเขาเป็นไงเขาหันมาเขาก็หันวับมา <laughs> โอ้ ถ้าไม่พิสูจน์นะ ป่านนี้หลวงตาคง ไม่ทำแล้วล่ะ มันพิสูจน์มันเห็นผลไปเรื่อยๆไง
อย่างนี้คนที่เลิกหรือคนที่หยุดทำหรือที่ท้อไปเพราะว่าเขาลืมพิสูจน์หรือเปล่าครับหลวงตา
ไม่แน่ใจนะ อาจจะขี้เกียจสวดมั่งไม่สวดมั่ง คืออยากได้ไวๆอยากเห็นไวๆนะมันไม่ใช่
อื
ไม่ได้หรอก
ม
มันต้องใช้เวลา
ครับ หลวงตาครับความหวาดกลัวในใจเราเนี่ยครับเราจะเอาชนะมันได้อย่างไรครับ
ความหวาดกลัวในใจคือความหวาดกลัวในอดีต ที่บันทึกไว้
ความกลัวในอดีต
ใช่ โดนเขาทำร้าย
อืม
โดนเขาฆ่า
ครับ
โดนเขาทรมานโดนเขาว่าแล้วทำให้หวาดกลัวบ่อยๆมันก็เลยชิน ทุกวันนี้เวลาเรา อยู่ในสภาพที่หวาดกลัวเราจะรู้ ลักษณะไหน นั่นน่ะ ดูตัวเองว่าเรากลัวอะไร ใช่ไหมล่ะ ความกลัวเนี่ยมันมาจากไหน ใช่ มันกลัวอะไร เราสวดไปเรื่อยๆเราพิจารณาตัวเองเรื่อยๆก็จะรู้ละ
ครับ หลวงตาครับการบริจาคเลือดเนี่ยครับได้อานิสงส์เยอะไหมครับ
ตรงๆเอาตรงๆเลยนะ
ครับ
ก็มีอยู่นะ
อืม
ก็มีอานิสงส์ บริจาคเลือด ปัญหาเนี่ย
ครับ
บริจาคแล้วเขาเอาไปให้ใคร
อ๋อ
เอาไปให้ผู้มีประโยชน์ไหม
ครับ
เอาไปให้ใครล่ะเอาไป ให้ใครอ่ะ
อืม
มันอยู่ตรงนั้น
ก็เป็นหนึ่งใน ทานหมวดของทานนะครับ
ถูกมันเป็นทาน เหมือนกับเขามาทานให้เราเนี่ย ถามว่าเราเอาทรัพย์ไปทำอะไรให้เขา
ครับ
นั่นคือต่อบุญให้เขา
อืม
ประมาณนั้นแหละ
เหมือนถ้าคนฉลาดในการทำทานหน่อยก็ดูว่าทานที่เราให้ไปเนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไร
มันอยู่ที่คนรับตุ
คนรับ
ถ้าฉลาดในการรับ ก็เอาสิ่งที่รับมาทำเป็นประโยชน์ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คนที่ทานเขาก็ได้บุญไง
อืม ครับ
ผลที่กลับมาที่เขาทานน่ะมันก็มาที่เขาอะแหละ
ครับ
เขาจะรู้ ว่าเขาได้ไหม ถ้าเราทำในสิ่งที่ประโยชน์มากเนี่ยเขาก็ได้ส่วน กลับมาได้มากอ่ะ
ครับ แล้วอย่างถ้าทำทานกับหลวงตาหรือโอนสตางค์มาให้หลวงตานะครับต้องอธิษฐานยังไงให้ได้บุญเยอะที่สุดเกี่ยว
หลวงตามีทำอะไรก็ขอให้ได้อย่างนั้นแหละ
อืม
ก็ถูกละ ทำไมหลวงตาหลวงปู่ทำอะไรได้ก็ขอให้ได้อย่างนั้นแหละ ตามที่ทำมันแหละ
คือทุกสิ่งทุกอย่างที่หลวงปู่หลวงตาทำให้หนูได้ด้วย
ถูก